ก่อนจะเริ่มสัปดาห์นี้พวกเขาห่างจากฝูงแค่คะแนนเดียวเมื่อวานบุรีรัมย์เก็บ3แต้มได้วันนี้ต้อง3แต้มเหมือนกันเล่นในบ้านเจอสิงห์ท่าเรือที่แพ้มา5นัดติดแล้วโอกาสทองมาของเตียโก้คุนย่าโดนเสาตัวซ้ำนรุนก็ซ้ำไม่ทันโอ้ลูกนี้น่าได้จริงๆแต่แม่นเสาเกินไปครับ
นี่แหละครับฟุตบอลบางวันมันไม่ใช่วันของเขานะครับมีเสามีคานลูกนี้ต้องชัวร์ๆอยู่แล้วครับแต่กลับไม่ได้ประตู
ยัง 0-0 ทีนี้สิงห์ท่าเรือมาบ้าง บอยอดรักให้ไปดูจังหวะซัดหักข้อเยอะไปหน่อยครับยิงตรงนี้ของทางรุสับโส ก็ยังไม่ได้ ยัง 0-0 ชลบุรีมาบอลชิ่งกันง่ายๆ <laughs> จังหวะยิงสุดท้ายเนี่ยโด่งไปเยอะกรกฎวางเท้าไม่ดีพอครับ ก็ยังไม่ได้ประตู สุวัฒน์วงศ์สุวรรณผู้ตัดสินในเกมนี้นะครับบอลทางขวาของชลทิศ ตักมาเตียโก้แปะแล้วตวัด <laughs> แปะแล้วหมุน หมุน 180 องศายิงแต่ก็ยังโด่งอยู่ครับเตียโก้คุนย่ายังไม่ได้ประตูวันนี้ยังไม่คมแล้วสิงห์ท่าเรือก็มีโต้เป็นระยะระยะบอลทางขวาบ้างของสิงห์ท่าเรือมีเวลาได้ตั้งป้อมเปิดโค้งมาเสาแรกโอ้โหซีคิมิดโล่งๆคนเดียวแต่โขก
เนี่ยนะครับ
บางเฉียบเลยครับ
ลูกมงนะครับอย่าสะบัดสะบัดเมื่อไหร่ไม่โดนบอลทันทีแล้วครับ
ของชลบุรีบ้างดูให้มาแล้วคุมทิศทางเต็มที่แล้วแต่ก็ได้ไม่ดีพอบวรตาปลาครับโอ้โหโล่งๆไม่มีใครมาขวางแต่ก็ยังไม่เข้ากรอบ มาใหม่ทีนี้เป็นอดุลละโซบ้างก็ยังปลิ้นหลังเท้ามาได้จบตลอดเพียงแต่ว่าเฉียวไปก็เฉียวมาเท่านั้นชลบุรียังไม่ได้ประตูท้ายครึ่งแรก ก็ยัง 0-0 ตัวครึ่งหลังตีโก้คุณย่าลุยมาเบียดหาช่องหาแล้วยิงตรงนี้มีตัวเปลี่ยนทางตัวเปลี่ยนหนาเกินไปโอ้โหเป็นพิภพอันโมลงตัวสำรองครับ เตียโก้พามาดีทุกอย่างแต่ว่าพิภพหนาไปนิด
ว่าด่ายิ้มแบบปรงกับจังหวะฟุตบอลตัวเองแหละครับโชคชะตาตัวเอง
ลูกฟรีคิกเอาเตียโก้ยังไม่ไปไหนไกลมาเข้าทางของสุทธินันก็ปอกแป๊กติดซ้ำทีหนึ่งได้ครับโอ้จังหวะควักมาณัฐพลแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับมาทางของเตียโก้คุณย่าซ้ำจนได้ 1-0 ที่ชลบุรีขึ้นนำนาที 69 ครับ จากจังหวะสุทธินันยิงมาลูก นุรุนมาแล้วโดนบอลปอกแป๊กไปมาเข้าทางของสุทธินันเนี่ยยิงแล้ว ณัฐพลปัดออกมาเข้าทางเตียโก้โอ้โหกระโดดดิ่งลูกนี้ ยิงยากแต่ว่าคมเหลือเกินครับเตียโก้คุณย่า 1-0 ชลบุรีขึ้นนำพอถูกขึ้นนำสิงห์ท่าเรือก็ลุยบอลเปิดทีมเกินโซไปทางเสา2สินวิชัยพลาดอย่างนี้ก็ถูกตีเสมอเลยครับซิกิเมตตั้งมาให้กับเอกพันธ์ยิงทีมเก่าครับเจ้าตัวก็เลยไม่แสดงการมากมายนักครับ 1-1 นาที 63 ที่สิงห์ท่าเรือกลับคืนสู่เกมได้ จาก
มาแล้วดูฮะสินทวีชัยพลาดเกมไหนไม่พลาดมาพลาดเกมสำคัญแบบนี้ฮะ
นัดที่แล้วเจอบุรีรัมย์นี่เซฟเป็นพระเอกเลยนะครับ
ครับ
วันนี้พลาดครั้งเดียวถูกลงโทษทันที พอถูกตีเสมอช่วงท้ายหลุดเดี่ยวมาของเตียโก้คุณย่าโอ้โหข้ามศีรษะของณัฐพลแล้วแต่ไม่เข้ากรอบยังขึ้นนำอีกครั้งไม่ได้ครับ ฝั่งชลบุรีมาต่อกรกฎบรรจงแล้วมาให้ถึงโอ้โหได้ฮาบเลขของ
โอ้โห
น่าจะเป็นพิภพอ่อนโมก็ข้ามคาน
เหมือนจะมีปลายมือไหมฮะ
เดินหน้าต่อครับชลบุรี บอกปอกแปกมาแล้วซัดรุนแล้วก็ชอกแถวสองแถวสองมีมาด้วยขวาเต็มข้อแต่ก็โด่งไปเยอะ มาหมดแล้วครับมีเท่าไหร่ก็มาทั้งพิภพทั้งเทิดศักดิ์พวกตัวเก๋าในช่วงท้ายเกมแต่ก็ ยังขึ้นนำอีกครั้งไม่ได้ที่สิงห์ท่าเรือก็จะมีส่วนไม่ทันจบเกมไม่ได้ว่าสิงห์ท่าเรือมายันเสมอชลบุรีได้1-1ทำให้ชลบุรีเองก็ เสีย2แต้มในสัปดาห์นี้ถูกบุรีรัมย์ทิ้งห่างจาก1แต้มเป็น3แต้มแล้วครับ